สวัสดีครับกลับมาพบกับผมนัทณัฐพลนิลภูมิอีกครั้งในรายการตำบลนี้ใช่เลยครับชุมชนที่ผมจะพาไปเยี่ยมชมและไปทำความรู้จักกันในวันนี้ไม่ใช่ที่ไหนไกลครับอยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครของเรานี่เองครับ เมื่อพูดถึงชุมชนริมคลองลาดพร้าวนะครับภาพจำเก่าๆของหลายคนจะนึกถึงชุมชนแออัดไม่เป็นระเบียบและสกปรกแต่ที่นี่ไม่ใช่นะครับลืมภาพจำเก่าๆเหล่านั้นและตามผมไปดูชุมชนนี้กันเลยครับ เห็นแล้วใช่ไหมล่ะครับว่าที่นี่มีความสวยงามเป็นระเบียบร่มรื่นน่าอยู่อาศัยและที่นี่มีความเป็นมาอย่างไรเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคนในชุมชนกันเลยครับ
ความเป็นมาของศาลเจ้าพ่อสมบูรณ์เนี่ยเราอยู่กันมาเป็นร้อยปี เราเพิ่งจะมาปรับปรุงหลังจากปีน้ำท่วมให้ดีขึ้นให้เป็นสภาพปัจจุบันนี้นะครับ เมื่อในอดีตก็คือสลัม นะครับ เราอยู่กันมาแบบละยากลำบาก ความเป็นอยู่หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ที่เกิดขึ้นในอดีตเนี่ย ปัจจุบันนี้เนี่ยได้เลือนหายไปหมดแล้วนะครับ เราแก้ไขกันเป็นเวลามา สี่ห้า ปีแล้วเข้าปัจจุบันนี้นะครับ สี่ห้า ปีแล้ว หลังจากที่เราเข้าร่วมโครงการกับสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนนะครับ ซึ่งเป็นแม่งานให้กับสมาชิกหรือชาวบ้านหรือชุมชนในสายคลองทั้งหมด ซึ่งโครงการได้เกิดขึ้นให้สมาชิก ได้ร่วมได้ทำให้ชาวบ้านเนี่ยได้พิจารณาและสร้างตัวเองทำให้ตัวเองดีขึ้น นะครับ บริหารเงินที่ได้รับลงมากันเอง โดยที่สมาชิก เป็นคณะกรรมการดำเนินการ ไม่ว่าจะจัดตั้งกลุ่มเป็นกลุ่มออมทรัพย์หรือสหกรณ์นะครับ คือในชุมชนศาลเจ้าพ่อสมบูรณ์เนี่ยเป็นชุมชนที่มีบ้านน้อย นะครับ ไม่ถึงร้อยหลังคาเรือน เราก็ดูแลกันทั่วถึงนะครับ เราอยู่กันช่วยกันดูแลกัน โดยตลอดนะครับ แล้วก็ช่วยกันพัฒนา ชุมชนให้ดีขึ้น นะครับ นี่คือที่ชาวบ้านได้รับในร่วมของการร่วมโครงการนะครับ ได้อยู่กับบ้านที่สวยงามนะครับ พื้นที่ที่สวยงาม ไม่แออัดยัดเยียดแบบแต่ก่อน ซึ่งบ้านชนกันแล้วมีทางเดินแค่เมตรกว่าๆ อันนั้นเป็นสิ่งที่แออัดที่สุดนะครับ คือตอนนี้สภาพนั้นเนี่ยมันกลายเป็นอดีตไปแล้วนะครับ ถ้าไม่มีรูปเก็บไว้ก็คงจะไม่ เชื่อหรอกว่าตรงนี้เคยเป็นอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
หลังจากที่ชาวชุมชนเจ้าพ่อสมบูรณ์ได้เข้าร่วมโครงการปรับปรุงที่อยู่อาศัยกับพอช จนมีบ้านที่ดีมีสภาพแวดล้อมที่สวยงามน่าอยู่แล้วนะครับที่นี่ยังได้มีการจัดทำพื้นที่ส่วนกลางเพื่อเอาไว้ใช้ประโยชน์ร่วมกันในชุมชนไม่ว่าจะเป็นสวนหย่อมสนามเด็กเล่นที่ออกกำลังกายและยังมีพื้นที่ส่วนกลางอีกจุดหนึ่งที่มีความน่าสนใจของชุมชนนี้นั่นก็คือสวนผักชุมชนครับ
ค่ะ ก็พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ส่วนกลางของชุมชนนะคะ จริงๆแล้วเดิมเดิมทีน่ะเราจะทำเป็นสวนสาธารณะ แต่ทีนี้เราไม่มีเงินทุน เราก็เลยมาทำดัดแปลงเป็นสวนผัก ซึ่งใช้ทุนน้อยกว่า พื้นที่ตรงนี้ก็ใช้ประโยชน์กับทุกๆคนในชุมชน แล้วก็ชุมชนข้างเคียง ที่เราเราเราทำตรงนี้เราทำร่วมกันทุกๆคน ใครว่างใครมีเวลาใครมี ผักใครมีไอเดียอะไรก็มาแชร์กัน แล้วเราก็ใช้พื้นที่ตรงนี้เป็นศูนย์เรียนรู้ของชุมชน ให้กับทุกเพศทุกวัย เป็นพื้นที่พักผ่อนหย่อนใจ เป็น พื้นที่สันทนาการของทุกๆคนในชุมชนค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างครับกับชุมชนริมคลองลาดพร้าวที่ได้มีการพัฒนาทั้งสภาพภูมิทัศน์และสภาพความเป็นอยู่ให้ดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนจนทำให้ผมลืมภาพจำเก่าๆของชุมชนริมคลองในอดีตไปเลยครับ และในตอนต่อไปนะครับผมจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับอีกหนึ่งชุมชนริมคลองในกรุงเทพมหานครเพื่อเป็นการตอกย้ำนะครับว่าเดี๋ยวนี้ชุมชนที่อยู่ริมคลองเขามีการพัฒนาพื้นที่จนมีความน่าอยู่อาศัยหลายชุมชนแล้วห้ามพลาดนะครับ